หอมเนี่ยดูสิไออีแจ่มเอาอะไรมาฝากบ้างเนาะ
ดูดิดู มองดู มองดูกับอีแจ่มหน่อยลูก
อุ๊ย
แล้วอีอะไรมาเนาะ ไม่ได้กินง่ายๆนี่น่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะค่ำนี้ก็จะบินแล้ว
ไม่ เนี่ย
แซนด์วิชนะคะ
รู้
แซนด์วิชไข่
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับเนาะขอบคุณครับมีอีกอันนึง
ขอบคุณ
น้องวินทานเก่ง
โอ้ยมัน
ต้องมี
แค่มาเฉยๆก็พอแล้วมันซื้อนู่นซื้อนี่มา
ผักแซนด์วิช น่าทานไหมคะ สำหรับเด็กจมูกโด่งกินอาหารฝรั่งแล้วจมูกโด่ง โอเค ทานกล้วยโอ้โห น่าทานจุง
ไหม
เพื่อ
เอาไหม
เป็นวิปครีมนุ่มๆ
ดูดิดูดิ มันนั่งขาไขว่ห้าง
นะ
เว้ย
ขายาว
เว้ย
ขายาวสองคืบแล้ว ขายาวสองคืบแล้ว ขายาวสองคืบแล้วน้องวิน
คุยหน่อยลูกคุยกับเราอีหน่อยนะหนูวาดอะไร
จีจี้นะคิดถึงมากเลยบอกอุ้ยทำไมน้องวินยิ้มง่ายรูปหล่อรูปหล่อผิวขาวขาวจะบอกตอนจีตอน
เนี่ย
ชมรอยเลย
จีจี้เล็กๆนะก็ผิวแบบนี้เลย
เออ
ผิวขาว
แล้วเรียกอะไรเรียกอาโกบ่
เราเราอี
ไม่ไม่นั่นอาโกบ่อาอีอาอีอาอี
อาอี อาอีเนาะ
ต้องเรียกเรา
กับแม่
เอ๊ะ
อีแต่
เออนี่นี่เราอี
ร้านกับอาโกเอออาอี
แต่แต่นั้น
แต่แต่จีจี้ต้องเรียกอาอาอีเนาะ
อันนั้นอันนั้นอาอีเฉยๆอาอีเฉยๆเออเป็นพี่น้องกับหมอกับอาป้าป้าเพิ่น
เรียกอาอีอาอี อาอีจีจี้
อาอีจีจีจำได้นะลูกนะเป็นคุณหมอด้วยนะ
นะ
เป็นคุณหมอด้วยนะ
คุณหมอเขียว เขียวแปลว่า ทิส
แคลแปลว่าอะไรลูก
แขวแปลว่าทิส
เอ้ยเว้ย
แขวสุขภาพเนาะ
ข้าวเหนียวที่บ้านได้กินไหม
เขาก็จะชอบ ค่ะ
ที่บ้านทานข้าวเหนียวกันไหม
ทานแต่ว่าไม่ได้เยอะมากไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
โอ้เอางั้นเอาเอาแต่เอาแต่ข้าวหอมให้
หนูเวลาหนูซื้อข้าวเหนียวหนูก็ซื้อนิดหน่อยเอาข้าวสวยทาน
อันนี้เป็นเป็นเป็นข้าวต้มเที่ยวก่อน
อันนี้เป็นข้าวต้ม
ปกติเจ๊สั่งลุงสีเจ๊แอดทุกปี
ไม่
โอ
แล้วปีไหน้อีแจ่มไปไหน
ไปเขาใหญ่เองค่ะปีนี้ไม่ได้ไปปีปีที่
เออปีนี้ไม่ได้ไปนอก
ไปเขาใหญ่จองหรือยัง
แล้วไป
ปีที่แล้วไปไหนฮะปีที่แล้วไปไหน
จองเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออแล้ว
ปีที่แล้วไปสิงคโปร์
เออ
ไปแล้วทุกคนลง
แจมเจ็ดร้อยเอง
เออไม่แพง
แจมให้ทิปไปสองร้อยเพราะว่าอ่ะจริงปกติให้ทิปร้อยหนึ่งก็เป้าทะลุเกือบสองล้าน
เราเรา
เออบ่ดีดีดี
เรารู้ว่าวันไหนอันนี้เราก็ทำให้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะวันนั้นเจ๊ปีนขึ้นไปแขวนวันฮาโลวีนน่ะ ซ่อม มาซ่อมรถให้หลานบอก ช่วยถือ
ดีมาก
ไม่หนู ไม่หนูกำลังจะใส่เรียนเรียนอะไรที่ที่มันทำเรียนเรียน
โอ้ได้ครับค่อยใส่หมูยอนะ
เราส่งภาษาอังกฤษเราเรายี่หน่อย
โอเค
สวัสดีปีใหม่ว่ายังไง
อันนี้ Merry Christmas and Happy New Year โอเค Bye bye bye
เราบอก
เห็นแล้วระวังรถระวังรถระวังรถ
มีแล้วมีแล้วเขาใส่อยู่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เขาใส่อยู่
ไม่กลัวไม่หรอกการที่จะรถน้ำ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่ได้รับ ย้ายมา
อ่าอ่าอ่ากอดอีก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 
นี่สรุปแล้วนะ
ถนนนี่เหมือนของเราเลยนะ
อาใช่ค่ะเดินอยู่ตรงนี้เลย มันมันมีความสุข
ว่าดีเนาะ
ก็เหรอ โอ้จะใส่แล้วบอก
คุณหมอจะทำโซลาร์เซลล์ ก็เลยมาดูหน้างาน
อ๋อคุณหมอจะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
โซลาร์เซลล์
<laughs>